ส่วนศาลสูงสุดของสหรัฐได้เปิดทางให้เปิดเผยข้อมูลทางภาษีของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ศาลสูงสุดของสหรัฐปฏิเสธคำร้องของโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีที่ขอสั่งให้สั่งห้ามการเปิดเผยเอกสารข้อมูลการยื่นภาษีระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ ให้แก่คณะกรรมการพิจารณาวิธีจัดหารายได้ของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐซึ่งพยายามร้องขอเอกสารดังกล่าวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก่อนหน้านี้ทีมทนายความของทรัมป์ใช้ชั้นเชิงทางกฎหมายเพื่อถ่วงเวลาโดยหวังว่าในปีหน้าสมาชิกพรรครีพับลิกันที่ชนะการเลือกตั้งกลางเทอมจะเข้ามาเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐแทนที่พรรคเดโมแครต ซึ่งฝ่ายกฎหมายของทรัมป์คาดหวังให้กระบวนการสอบสวนเพื่อเอาผิดทรัมป์ถูกระงับไป ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าหน่วยงานสรรพากรจะส่งมอบเอกสารให้แก่คณะกรรมการชุดดังกล่าวเมื่อไหร่ และคณะกรรมการชุดนี้จะเปิดเผยข้อมูลการยื่นภาษีของทรัมป์ต่อสาธารณชนหรือไม่ คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนแถลงการย้ำว่าจีนยังคงยึดมั่นในนโยบายโควิดเป็นศูนย์
增的感染者数量持续增加。自十。
ซึ่งเป็นแนวทางการควบคุมการระบาดที่มีความแม่นยำของประเทศต่อไปหลังจากเผชิญการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกล่าสุดที่ทั้งรุนแรงซับซ้อนและแพร่กระจายเป็นวงกว้างในหลายมณฑล ล่าสุดมีรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ใน สามสิบเอ็ด มณฑลอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คนซึ่งเป็นสถิติการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ใกล้เคียงกับที่เคยพบในช่วงแพร่ระบาดหนักเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ในจำนวนดังกล่าวเป็นผู้ติดเชื้อแสดงอาการ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คนและไม่แสดงอาการ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คน ขณะที่สัปดาห์ที่แล้วผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อย คนซึ่งสูงกว่าสัปดาห์ก่อนหน้าถึง สอง เท่าโดยในบางมณฑลกำลังเผชิญการระบาดที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า สายการบินและสนามบินทั่วสหรัฐเร่งเตรียมการรองรับผู้โดยสารที่จะเพิ่มมากขึ้นในช่วงไม่กี่วันนี้เมื่อชาวอเมริกันเข้าสู่ช่วงการฉลองวันขอบคุณพระเจ้าในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนและหลายคนมักจะลาหยุดในวันศุกร์เพื่อให้กลายเป็นช่วงหยุดยาว สี่ วันเพื่อเดินทางไปเยี่ยมครอบครัว กลุ่มบริษัทท่องเที่ยวประเมินว่าปีนี้น่าจะมีชาวอเมริกันเดินทางทั้งทางบกทางอากาศและทางระบบรางประมาณ ห้าสิบห้า ล้านคน คาดว่าอุตสาหกรรมการบินน่าจะกลับมามีผู้โดยสารในสัดส่วนร้อยละ เก้าสิบเก้า ของสถิติเมื่อปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า และคาดว่าเที่ยวบินส่วนใหญ่น่าจะเต็มแม้ว่าราคาตั๋วจะพุ่งสูงก็ตามครับ